คุยคดีตีข่าว
สวัสดีค่ะอาจารย์ประมาณ
สวัสดีครับน้องโอยาดาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงคุยคดี
คุยคดี
ตีข่าวปุ้ง
ตีข่าวฟุ้ง
ครับ ช่วงนี้ท่านผู้ชมก็สามารถฝากคำถามข้อกฎหมายได้นะครับด้วยหมายเลขดอกจัน336056ครับ
ค่ะ ค่ะ หรือจะฝาก SMS มาก็ได้นะคะ
ครับ 4155556ครับ
ค่ะ แต่ถ้ารู้สึกจำไม่ได้ก็โทรไปที่
ใช่ MD Mate ครับ 0878642888 นะครับหรือ 0853499755เนี่ย MD Mate จำมันนู่นไม่ได้ลืมนู่นลืมนี่ขี้หลงขี้ลืมนะครับแล้วช่วงนี้เดือนเมษาช่วงของเดือนครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
MD Mate ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
ซื้อเป็นคู่คู่ละ 1,750 บาท ถ้าแยกเดียวนี่กระปุกหนึ่งเนี่ย 1,250 นะครับซื้อเป็นคู่คู่หนึ่ง
อืม
1,750 บาทครับเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากเพื่อนรักเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่เรารัก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อดูแลสมอง ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โทรติดต่อทีมงานได้เลยครับ เอา มาคุยข่าวหน่อยครับ
ค่ะ เรื่องที่จะคุยวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
ก็เหตุเกิดเมื่อวาน
ค่ะ
ตอนดึก
ค่ะ
ปรากฏว่า รถเนี่ยชนกันครับ
ค่ะ
ชนท้ายกัน พอชนท้ายกันก็เกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะวิวาทกัน เอามาไล่แทงเนี่ยชนวนเด็กขับรถชนเหตุบานปลายครับขี้เมามั่วแทง
ค่ะ
รถชนเดือดชายเมาคว้ามีดไล่ฟันดาบตำรวจเพื่อนเจ็บ
ค่ะ
3ปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับ ก็ที่เหตุเกิดบริเวณหน้า เซเว่นปากซอยนิมิตใหม่ครับ
ค่ะ
นี่ปากซอยนิมิตใหม่12ปรากฏว่า ดาบตำรวจพิชิตเนี่ยชัยพิชิตเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาเพื่อจะไกล่เกลี่ย
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าโดนขี้เมา
แทงไส้ทะลักเลย
ไส้ทะลักเลยแทงเสร็จจะทำร้ายคนโน้นที่เสร็จปรากที่สุด ถูกทำร้ายทั้งหมดเป็นเสร็จกี่คนนะ2-3 คน
ค่ะ
ครับ ก็ พลเมืองนี้ก็นำส่งโรงพยาบาลนวมินทร์นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอตำรวจเข้าไปพบไปในที่เกิดเหตุปรากฏว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ซึ่ง ค่ะ
เป็น
ชนวนที่ก่อเหตุใช่ไหมคะ คนที่เริ่มต้นของจุดก่อเหตุ
คนตัวชนวนที่ก่อเหตุก็เด็ก
อายุ 11
ขับรถไปชนท้ายเขา
ค่ะ
พอชนท้ายมาขอโทษเสร็จก็ปรากฏว่ามีคนก็ลงมาแบบมาหาเรื่อง
ญาติที่มากับเด็ก ค่ะ
ลงมาหาเรื่องเสร็จก็คุยไปคุยมาหาเรื่องไปทางคู่กรณีอ่ะเขาโทรหาเรียกประกัน
ค่ะ
เรียกคนที่ถูกชนอ่ะโทรหาเรียกประกันไอ้คนชนเนี่ยไอ้คนชนที่ไม่เกี่ยวเขาแต่มากับคนชนมากับเด็กอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงมาถามว่าจะเอาค่าเสียหายเท่าไหร่
นั่น
อะไรเฮ้ย จะจ่ายไหวเหรอเรียกประกันดีกว่ามั้ง
นะคะ
จ่ายไม่ไหวหรอกเรียกประกันดีกว่า
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าพี่แกอารมณ์เดือดอารมณ์เสียหรืออะไรเนี่ยเครียด
อีท่าไหนยังไงไม่รู้ ทำยังไงต่ออาจารย์
ใช่ก็ใช้นี่เลยใช้มีด
เห็นว่ามีขึ้นรถขับรถไปชนซ้ำอีกทีหนึ่งก่อนด้วย
ใช่ เอาซ้ำสองทีใช่ ซ้ำสองทีก่อน
ค่ะ
พอซ้ำสองทีเสร็จก็เปิดมามีเรื่องนี่
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ปรากฏว่า คนที่ไปกับเด็กนั่นแหละที่ไปชบไปก่อเรื่อง
ค่ะ
ยังอยู่ในการเมาสุรานอนฟุบอยู่กับที่หน้ามีบาดแผลด้วย
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคน
เริ่มก่อน
ไม่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเกาะไอ้ทำร้าย
เขาเริ่มก่อนแน่ๆละ ไอ้บาดแผลตรงนั้นค่ะ
ไอ้ขี้เมาด้วยเพราะคนที่เขาเล่ามาเนี่ยปรากฏว่าขี้เมามีแต่ไล่แทงคนอื่นเขา
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ตำรวจก็ คงต้องแจ้งข้อหาอะไร
เห็นว่ามีแจ้งข้อหาแล้วใช่ไหมคะ
ทำให้เสียทรัพย์
อ่ะหนึ่งเสียทรัพย์สอง
ทำร้ายร่างกาย
ค่ะ สามพกอาวุธมีดด้วยไหมคะอาจารย์
พกอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่เหตุสมควรอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
เรื่องนี้ก็ ผมว่ามันเกิดขึ้นจากอาการเมาน้องโอ
จริงค่ะ
ครองสติไม่ได้ เพราะฉะนั้นเครียดอะไรเลยครับขับรถชนท้ายกันชนท้ายกันก็หนึ่งถ้าหากไม่มีประกันก็ลงมาเจรจาค่าเสียหายกัน
ค่ะ
ก็จบ
ซึ่งจริงๆแล้วการดื่มสุราเนี่ยควรจะดื่มแต่พอดีหรือไม่ควรจะดื่มจะดีกว่าเพราะว่าเมื่อเมาแล้วเนี่ยประคองสติไม่ได้มักจะเกิดผลเสียตามมาซึ่งค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่เพราะว่าพอมันคลองสติไม่ได้เนี่ยมันก็ทำอะไรแบบประเภทรู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้างไง
ค่ะ
รู้แบบครึ่งครึ่งกลาง
ค่ะ
เพราะเนี่ยตอนนี้เมาตอนที่เขาจับมาเนี่ยเมาฟุบอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวฟื้นมาอาจจะเสียใจก็ได้
<laughs> คงต้องเสียใจมากพอสมควรนะคะแบบนี้
<laughs> ว่าฟื้นมาอาจจะเสียใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ และในส่วนของโทษอย่างนี้เนี่ยนะคะถ้าอย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือพกอาวุธมีดเอ่ยหรือว่าทำร้ายร่างกายเอ่ยแบบนี้เนี่ยมีโทษประมาณไหนบ้างคะอาจารย์
ทำร้ายร่างกายเนี่ยรู้สึกตอนนี้ตำรวจเขาตั้งข้อหาจะตั้งข้อหาพยายามฆ่ามั้ง
อืมค่ะ
เพราะว่าแทงจนไส้ทะลักเลยอะ
ค่ะ
ตั้งข้อหาพยายามฆ่าแบบรุนแรง ข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยก็คือโทษในคดีฆ่าเนี่ย รับไอ้โทษจำคุก15 ปีถึง20 ปี
ค่ะ
หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิตมี3แบบ
ค่ะ
แต่ ถ้าขั้นพยายามก็คือเขาไม่ตาย
ค่ะ
ก็รับโทษ2 ใน 3
ค่ะ
2 ใน 3ของโทษที่กำหนดไว้นะครับส่วนไอ้พกอาวุธมีดไปในทางสาธารณะนี่ก็อันนี้เบาๆไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจากหนัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คดีฐานทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
จงใจอ่ะ
ค่ะ
ขับรถชนท้ายก็ปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็โทษจำคุกอีก3 ปี
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะคะว่าหลังจากที่คนเมาคนนี้เนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามจาก SMS กันบ้างนะคะถามว่าดิฉันแจ้งเกิดลูกที่ต่างจังหวัดนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปโอนเข้าทะเบียนบ้านนะคะเปลี่ยนใจอยากจะให้ลูกเนี่ยเข้าทะเบียนบ้านกับญาติที่กทมจะได้ไหมคะทั้งที่เราเองเนี่ยยังไม่ได้โอนเข้าทะเบียนบ้านต่างจังหวัดจะมีปัญหาอะไรไหมตอนนี้เนี่ยก็จะครบกำหนด15วันแล้ว
ก็ไปดำเนินการเถอะก็คืออย่างนี้ถ้ามันข้ามขั้นตอนอ่ะเพราะว่าตอนแจ้งเกิดอ่ะ
ค่ะ
แจ้งเกิดมันจะเข้าบ้านหลังนี้
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเสร็จพาไปเข้าบ้านหลังนี้มันก็ต้องไปเข้าก่อนแล้วมานี่ไม่ก็มันลัดขั้นตอนอ่ะ
ค่ะ
พอ เราแจ้งเข้าบ้านหลังนี้ปรากฏไปเกิดไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อเพราะว่าเราแจ้งก่อนว่าเราจะเข้าบ้านที่ต่างจังหวัด
ใช่จะเข้าบ้านหลังนี้พอเข้าบ้านหลังนี้ก็ไปเข้าก่อนเข้าแล้วก็ย้ายออกมา
ก็อย่างนั้นก็เข้าบ้านที่ต่างจังหวัดก่อนเสร็จแล้วก็ไปแจ้งย้ายขอย้ายออกมาอยู่บ้านที่กรุงเทพแทนนะคะ
เข้า ย้ายออกมา ใช่เพราะว่าพอเราไปบอกไปย้ายอีกหลังหนึ่งเขาบอกเฮ้ยใบเกิดคุณไม่ได้มาเข้าที่นี่คุณมาเข้าที่นี่ได้ไง
อาจจะมาย้ายลัดขั้นตอนไม่ได้
มัน ก็จะเป็นปัญหา
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประมาณมากค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
อ้าว ครับขอบคุณครับ
ในคุยข่าว10 โมง